สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วง GRV สัญจรนะคะ มาเยี่ยมลูกค้านะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GRV นะคะ ที่อำเภอองครักษ์อยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะคะ หลายท่านทีเดียวที่ทานนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละท่านดีกว่า เชิญค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ คือจันทิมาค่ะ
ชื่อเล่นดีกว่า
จันค่ะ จันเฉยๆค่ะ
พี่จันนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
40ค่ะ
40 นะคะ
ค่ะ
ท่านที่สองค่ะ
ชื่อติ๊กครับ
พี่ติ๊ก
ครับผม
อายุเท่าไหร่คะ
48
48 ท่านสุดท้ายค่ะ
ครับผม
สวยที่สุด
<laughs> ชื่อเอียะ
ชื่อ พี่ลุนค่ะ
พี่ลุนนะคะ
เอี้ยมชื่อเล่นเอี้ยม
ชื่อเล่นชื่อเอี้ยมค่ะ
ค่ะ
พี่เอี้ยมนะคะ
ค่ะ
พี่เอี้ยม พี่จัน พี่ติ๊ก
ครับผม
ค่ะ
จำได้แล้ว เริ่มจากพี่จันก่อน
ค่ะ
ก่อนทาน GRV เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก็จะ เขาเรียกอะไรล่ะ ถ่ายระบบขับถ่าย
ไม่ดี
ใช่ค่ะ ต้องทานยาช่วย
ท้องผูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
กี่วันครั้งคะเมื่อก่อน
อ๋อ ประมาณ2 วันนี่ก็ถือว่า
2 วันครั้ง
ใช่
แต่หลังจากทาน GRV แล้วเนี่ย ตอนนี้ระบบขับถ่ายปกติไหมคะ
<laughs> ก็ปกติค่ะรู้สึกค่ะ
ปกติ ได้ทานตัวดีท็อกด้วยไหมคะบีมี่อะค่ะ
ตอนนี้ไม่อยาก
ทานค่ะ ทาน
ทานด้วยคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ค่ะ พี่จันทาน GRV มาทั้งหมดกี่กล่องแล้วอะคะ ตอนนี้ค่ะ
3ค่ะ
3 กล่อง
ค่ะ
ทานวันละกี่เม็ดคะ
ทานเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
วันละ 4 เม็ด
ค่ะ
นะคะ เริ่มเห็นผลเรื่องของระบบขับถ่ายเนี่ยประมาณกี่วันหลังจากทานคะ
วันแรก
ว่า
ก็คือ
วันแรก
2 วันแล้วกันค่ะ2 วัน
2 วัน
ค่ะ
ระบบขับถ่ายเป็นปกติ
ค่ะ
นะคะ ผลลัพธ์อย่างอื่นนะคะ นอกเหนือจากระบบขับถ่ายแล้วเนี่ยมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างหลังจากรับประทาน
ก็จะเป็นรู้สึกว่าสายตา
มองชัดขึ้น
จากที่ว่าใช่ใช่จากคือแบบที่เห็นเหมือนเห็นได้ชัด
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าปกติเราจะเหมือนกับแบบว่าเหมือนตามันแบบมีอะไรมาแบบ ผ้ามัวมัว
พร่ามัว
แล้วแต่ตอนนี้ในความรู้สึก
ชัดขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องสวมแว่น
ไม่ค่ะ
นะคะ หน้าตาผิวพรรณโดยรวมมีใครทักไหมคะว่าเราดูดีขึ้น
อ๋อ
สดใสขึ้น
จะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยไม่มีใครทัก
ไม่มีใครทัก <laughs> ทักกันเองในครอบครัว
ทักกันเองว่าเฮ้ยทำอะไรมา <laughs> อ่า
นะคะ ต่อไปพี่ติ๊กค่ะ พี่ติ๊กขาก่อนทานมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหมันหลายอย่างผม
เชิญพี่ติ๊กใกล้ๆหน่อยค่ะ
ครับผมปกติผมมันหลายอย่างแบบ
ค่ะ
ไอ
สายตาไม่ดีไอ
สายตาไอ
มันเหนื่อยหอบง่ายอะไรพวกนี้ครับ
โอ้หลายโรคเลย
เยอะ
หลายโรค
อ่ะ
เยอะ
ครับผม
ค่ะ
เยอะมากแล้วก็ทานเหล้าดูบุหรี่จัด
ค่ะครบเลย
ครับผม ครับผม
นะคะ แล้วหลังจากทาน GRV เนี่ย ผลลัพธ์ชัดๆที่พี่ติ๊กได้เนี่ย มีอะไรบ้างคะ
ก็คือมันไม่ค่อยเหนื่อยครับ
ไม่ค่อยเหนื่อย
เมื่อวานลองไปตัดต้นไม้ดูเอ๊ะทำไมไม่เหนื่อยเลย ผมก็เลยว่าเออนะแต่สายตามก็ดีขึ้นอย่างน้องเขาว่าแหละคือ
เช้าเลยตัดต้นไม้
ค่ะ
สายตากับ โรคเหนื่อยเนี่ยมันจะไม่เหนื่อย และดูว่ามันจะแข็งแรงดีฝ่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราดูปกติมันจะเหนื่อยแล้วมันจะอายบ่อยครับอันนี้มันน้อยลง
ค่ะ น้อยลง
ครับผม
นะคะชัดๆสองเรื่องนี้ล่ะ
ครับผม
นะคะไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยไอ
ครับ ครับผม
มีใครชมไหมคะว่าหล่อขึ้น
ผมรออยู่แล้วครับ
<laughs> เรียกว่าหลักฐานทนโทษปฏิเสธไม่ได้นะพี่นะ
ครับผม ครับผม
อย่าเพิ่งเมานะพี่แก่น
พี่เอี้ยมค่ะสุดท้ายแล้วพี่เอี้ยมก่อนทานมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
จะบอกว่าไงดี
เอาตามความจริงที่เราเป็นนะคะ
ที่หนูเป็นหนักเลยคือหนูเป็นเรื่องหัวเข่า
ปวดเข่า
ใช่
ปวดขา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตา แต่ก่อนก็ว่าผ้ามัว
พล่ามัว
พอทานไปแล้วมันเหมือนมันมีออกมาเป็นเยื่อนะ
ค่ะ
เราใช้ผ้าเช็ดมันจะออกมาเห็นเลยชัดเลยอ่ะ
หมายถึงว่าหลังจากทานไปแล้วอ๋อพี่เอี้ยมทานมาทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
ใช่ใช่ใช่ 3ค่ะ
3เมื่อกี้ลืมถามพี่ติ๊กพี่ติ๊กทานไปกี่กล่องคะ
บอก
สามกล่องครับ
ตาใสมองเห็นถึงเชียงใหม่เลย
3กล่อง เท่ากันเลยคนละ3 กล่อง3 กล่องนะคะสิ่งแรกที่พี่เอี้ยมได้คือหลังจากทานเนี่ยตาที่มันพร่าๆมันก็ชัดขึ้นขี้ตาออกเยอะไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็มันก็จะออกแบบ
เป็นเยื่อ
ไม่รู้เช็ดตั้งแต่เช้าเนี่ยมันจะถึงเที่ยงเนี่ยมันคือมันจะออกช่วงนั้น
ปกติเช้าเนี่ยผมต้องยาล้างตาล้างทุกเช้านะเหมือนน้องเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะเป็นเยื่ออะไรออกมาขาวๆอะ
น้องก็จะ พี่ซื้อมาล้างเออว่ะล้างสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ นอกจากตาชัดขึ้นสนอยากทราบเรื่องอาการปวดเข่า
มัน
กี่วันถึงเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
เดี๋ยวจะพูดว่าดีก่อนวันนั้นไปทำบุญก่อนแล้วพอดีเราอ่ะกินเป็ดคือเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็สงสัยกับไอ้น้องว่าเฮ้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เราปวดทั้งคู่เลย
ทำไมมันเจ็บพร้อมกันวะ
อ่า
เดินปกติเราไม่เจ็บใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นทำไมมันเจ็บวะมันก็หาว่าเรากินไข่เป็ดคนละครึ่งใบมันบอกตัวแม่เลยไข่เป็ดกินกับเป็ด
<laughs>
เอาวะ มันก็บังคับเราไม่ให้กินไอ้นั่นไม่ให้กินไอ้นี่ไข่เป็ดมันก็ไม่ให้หนูกินเนี่ยทุกวันเนี้ยมันบอกว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าแล้วก็พอนี้เราก็มากินยาแก้ปวดช่วยแล้วมันก็หายไปแล้วก็คือวันเนี้ยปกติ
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ อืม
ก็คือวันนั้นเรากินเป็ดกับไข่
ปกติ
เหมือนแบบของ
เป็ดคนละครึ่งใบ
อาจจะเป็นของแสลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แสลงแสลง
หนูก็ไม่แน่ใจไง
นะคะ
ก็คือวันเนี้ยโอเคแล้วก็รู้สึกว่าตัวเบาขึ้น
อืมได้ตัวเบาไม่ปวดเข่าตาชัดขึ้นได้ 3อย่างแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ขับถ่ายก็โอเค
โอเค
ใช่ค่ะ
รู้สึกค่ะมั่นใจนะคะว่าที่เราดีขึ้นก็มาจาก GRV
ครับครับ
ได้ทานดีท็อกกันทุกคนไหมคะ
ทานค่ะ
ทานด้วย
ผมทานอยู่ช่วงแรกๆแหมชักไม่ไหว
ทีแรกๆอาจารย์ซองมันไม่
มันถ่ายบ่อย
เพราะถ่ายบ่อย
ไหว
ครับผม
คือระบบขับถ่ายดีอยู่แล้ว
ทั้งคืนนี่แล้วมันก็ตื่น
ครับคราวนี้ว่าเราก็อยากจะถ่ายเราก็กินมั่งไม่กินมั่งอ่ะแต่อัน
มัน
ค่ะ
นี้ผมกินทุกวันอยู่แล้ว
ไม่ขาดเลย
ครับไม่ขาด
ใช่
นะคะเอาละค่ะขออนุญาตให้ทุกคนฝาก GRV ทิ้งท้ายคนละนิดคนละหน่อยนะคะจากความรู้สึกเลยค่ะพูดอะไรก็ได้เชิญค่ะพี่เอี้ยมก่อนพี่เอี้ยมก่อน
เอาคุณน้องแล้วกันคุณน้องเขาประชาสัมพันธ์เก่ง
พี่จันก่อนพี่จันก่อน
เหมารวมไปเลย
อะไรดีก็คือถ้าอยากมีสุขภาพดีต้อง GRV เลยค่ะ
ค่ะ พี่ติ๊กสุดหล่อค่ะ
ครับผมถ้าอยากหล่อเหมือนผมสุขภาพแข็งแรงต้อง
ถ้าอยาก
GRV เท่านั้นครับ
พี่เอี้ยมขาอย่าน้อยหน้าเขา ขอคำคมสั้นๆ
อ๋อเหรอหนูว่าสวยอยู่แล้วแต่ถ้า GLV จะสวยเพิ่มขึ้นค่ะ
นี่ นะคะอย่าเพิ่งเชื่อพี่เอี้ยมพี่ติ๊กพี่จันนะคะจนกว่าท่านจะได้ทดลองด้วยตัวของท่านเองนะคะ
แวะมาดูตัวจริงนะ
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้ประชาสัมพันธ์ร้านได้เลยค่ะ
อ๋อลานแก้วกลางดงค่ะอยู่ที่ข้างศูนย์วิจัยนิวเคลียร์แห่งชาติ
วิจัยนิวเคลียร์องครักษ์เนี่ยค่ะ
ที่องครักษ์เนี่ยค่ะ
ข้างๆนี่จะมีศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ค่ะ
ครับผม
เปิดทุกวัน
เพราะหนูอาบรังสีนิวเคลียร์เพื่อนหนูก็เลยสวยวันสวยคืน
ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้เราทั้ง4ท่านต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วย